สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย 9 อาการของคนเป็นโรคซึมเศร้า สำรวจตัวเองดู โรคซึมเศร้าฟังดูแล้วอาจจะเป็นอะไรที่ไกลตัว แต่แท้จริงแล้วเป็นโรคที่ใกล้ตัวเราทุกคนเป็นอย่างมาก บางคนอาจจะเริ่มเป็นแล้วแต่ยังไม่รู้ตัว เพราะโรคซึมเศร้านี้เกิดขึ้นได้จากปัจจัยที่มักจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือความเครียด ความเศร้า ร้องไห้เสียใจ เบื่ออาหาร อารมณ์แปรปรวน และไม่อยากพบเจอใคร อยากจะอยู่คนเดียว วันนี้ทางช่องของเราอยากให้คุณผู้ชมทุกคนลองสำรวจตัวเองและคนรอบข้างว่ามี9อาการนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าหากมีเกิน5ข้อ นั่นก็คือสัญญาณของการบ่งบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว 1. มีอาการซึมเศร้า หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน ก้าวร้าวไม่มีเหตุผล 2. ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง จากที่เคยสนใจก็กลับเมินเฉย 3. ไม่มีสมาธิ จิตใจไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังทำ 4. รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่อยากทำอะไร ไม่มีเรี่ยวแรง 5. เชื่องช้า เอื่อยเฉอย ขาดความกระตือรือร้น 6. กินมากกว่าเดิม หรือบางคนก็กินน้อยกว่าเดิม แบบไม่อยากอาหาร 7. นอนมากกว่าปกติ ไม่อยากลุกจากที่นอน หรือบางคนก็นอนน้อยลง 8. คิดลบกับตัวเอง โทษตัวเองในเรื่องต่างๆ 9. คิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว ทั้ง 9 อาการนี้ ถ้าคุณหรือคนรอบข้างเป็น 5 ใน 9 ข้อ ระยะเวลาเกิน 2 สัปดาห์ติดต่อกัน ซึ่งก็เข้าข่ายน่าจะเป็น แนะนำให้รีบเข้าพบจิตแพทย์เพื่อรับคำแนะนำ แบบประเมินนี้เป็นแบบประเมินแบบเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เข้าข่ายน่าสงสัย ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเสมอไป ต้องให้จิตแพทย์เป็นผู้ตรวจพิจารณาอีกที โรคอื่นๆที่มีอาการคล้ายคลึงกัน ภาวะปรับตัวไม่ทัน เป็นภาวะที่เกิดจากการปรับตัวไม่ได้กับปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบจิตใจ เช่น การย้ายบ้าน การตกงาน การเกษียณอายุเป็นต้น โดยจะพบอาการซึมเศร้าร่วมด้วย แต่ก็มักจะไม่รุนแรง ถ้ามีคนมาคอยพูดคุย ปลอบใจก็จะดีขึ้น อาจจะมีอาการเบื่ออาหาร แต่ก็เป็นไม่มาก ยังพอนอนได้ เมื่อเวลาผ่านไป ค่อยๆปรับตัวได้ กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ภาวะอารมณ์ซึมเศร้าก็จะทุเลาลง ภาวะอารมณ์แปรปรวน ในโรคอารมณ์แปรปรวนจะมีอาการเหมือนกันอยู่ช่วงหนึ่ง และมีอยู่บางช่วงที่มีอาการออกมาในลักษณะตรงกันข้ามกับอาการซึมเศร้า เช่น อารมณ์ดี เบิกบานมากกว่าปกติ พูดมาก ขยันมาก เชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าปกติ ใช้เงินเปลือง เป็นต้น ซึ่งทางการแพทย์เรียกระยะนี้ว่าระยะแมเนีย ผู้ที่เป็นโรคอารมณ์แปรปรวน บางครั้งจะมีอาการของโรคซึมเศร้า ภาวะวิตกกังวล พบบ่อย ผู้ที่เป็นมักจะมีอาการวิตกกังวล ห่วงโน้นห่วงนี้ ซึ่งเป็นอาการหลักของโรควิตกกังวล ที่ต่างกันคือในโรควิตกกังวลนั้น จะมีอาการหายใจไม่อิ่ม สะดุ้ง ตกใจง่ายร่วมด้วย อาการเบื่ออาหารถึงมีก็เป็นไม่มาก น้ำหนักไม่ลดลงมากเหมือนกับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า และนอกจากอาการวิตกกังวลแล้ว ก็จะพบอาการซึมเศร้า ท้อแท้ เบื่อหน่ายชีวิตร่วมด้วย โดยอาการอารมณ์เศร้านี้จะเห็นเด่นชัดกว่าอาการวิตกกังวล การไปพบกับจิตแพทย์ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นบ้าเสมอไป แต่เพื่อความสบายใจของเรา บางครั้งการไปพบกับจิตแพทย์ก็อาจเป็นอีกหนึ่งคำตอบของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็เป็นได้ ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์ postsara.com คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันไว้ที่ใต้คลิป และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ